สวัสดีครับผมนายดนัยศักดิ์พรหมมีนะครับนักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์ เป็นหนึ่งใน นักเรียนทั้งหมด หก คนนะครับที่ได้เข้าร่วมการประชุมนานาชาติครับ Jogja International Conference สองพันสิบสี่ นะครับซึ่งก็การประชุมนี้นะครับเป็นการประชุมเกี่ยวกับบทบาทของเยาวชนในการแก้ไขปัญหา ของโลกนะครับ สาเหตุที่ผมเลือกไป ประชุมในครั้งนี้ก็คือ หนึ่ง ผมต้องการประสบการณ์ใหม่ๆต้องการเจอเพื่อน ใหม่ๆที่ไม่ใช่เพื่อนที่อยู่ในประเทศไทยไปเจอเพื่อนที่อยู่ต่างประเทศได้พูดคุยกันโดยใช้ภาษาอังกฤษ เป็นสื่อในการพูดนะครับ ในการประชุมนะครับก็ มามันสืบเนื่องมาจากว่าปัจจุบันนี้นะครับปัญหาที่เกิดขึ้นในแต่ละประเทศนะครับก็กลายเป็นปัญหาโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาทางด้านเศรษฐกิจสังคมหรือแม้กระทั่งปัญหาทาง เรียกว่า political problem ก็แล้วกันนะครับก็ ในการประชุมครั้งนี้ก็มี นักศึกษาทั้งหมด หก ประเทศด้วยกันนะครับที่เข้าร่วมนะครับ ก็มี อินโดนีเซีย ประเทศไทย ประเทศเนเธอร์แลนด์ อเมริกา ฟิลิปปินส์แล้วก็เยอรมนีนะครับ จากประสบการณ์ที่ได้นะครับก็คือ เราจะเห็นได้ว่านักศึกษาที่อินโดนีเซียนะครับมีความพร้อมในเรื่องของการใช้ภาษาอังกฤษ เป็นอย่างมากนะครับซึ่ง เราไปเนี่ยเราอาจจะกลายเป็นจุดเล็กๆจุดหนึ่งที่ เรียกได้ว่าเหมือนพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยคล่องนะครับ แต่พอเราไปอยู่เรื่อยๆแล้วเนี่ยมันเหมือนกับว่าเราก็จะชินเองเราก็จะ งูงูปลาปลาไป นะครับแล้วก็ อีกประสบการณ์ที่ได้ก็คือ นักศึกษาที่นู่นมีความเป็นผู้นำสูงแล้วก็ทุกคนที่นั่นไม่ว่าจะเป็นอาจารย์หรือนักศึกษาเองเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับ ประชาคมอาเซียนมากๆนะครับซึ่งอันนี้ก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆนะครับพี่ๆน้องๆได้ช่วยกันตระหนักถึง ประชา ในเรื่องของเหตุการณ์ประชาคมอาเซียนที่กำลังจะเข้ามานะครับก็ช่วยๆกัน มีส่วนร่วมในการพัฒนาตัวเองพัฒนาคนรอบข้างพัฒนาสังคมพัฒนาประเทศเพื่อที่จะ ให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้นำในประชาคมอาเซียนนะครับ นอกจากนี้เราก็ได้เห็นวัฒนธรรมได้เห็นการเรียนรู้ของ คนในประเทศอินโดนีเซีย ในเรื่องของความมีระเบียบวินัยในเรื่องของ ชีวิตการเป็นอยู่ทุกอย่างนะครับซึ่งก็เป็นอะไรที่น่าสัมผัสนะครับเพราะว่าอากาศที่นู่นก็เหมือนอากาศบ้านเรานะครับทุกอย่างก็ ก็เหมือนกับประเทศไทยนะครับแต่เราก็จะ เราไปอยู่ที่นู่นก็จะเหมือนกับคนต่างประเทศมาอยู่ที่เมืองไทยครับคือเราก็จะไป หาประสบการณ์ใหม่ๆได้ได้ดีขึ้นได้มากขึ้นมากกว่าที่เราจะอยู่ในประเทศไทย หากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไหนสนใจนะครับ ก็แนะนำให้ไปเข้าร่วมประชุมจอกจาการ์ตาในที่ที่จอกจาการ์ตานะครับในเรื่องของ Jogja International Conference สองพันสิบห้า นะครับก็คือปีหน้านี้เองก็ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อได้กับทางมหาวิทยาลัยกับทางวิเทศสัมพันธ์นะครับในเรื่องของอาการในในเกี่ยวกับหลักสูตรพวกนานาชาติอะไรเงี้ยครับแล้วก็ทางคณะก็จะมีการประชาสัมพันธ์มาด้วย
Good morning. My name is Lapasop Kunyathorn. I'm from Business Faculty. I'm studying International Business Administration. ค่ะ ดิฉันนะคะก็เป็นหนึ่งในตัวแทนของ หก คนที่ได้ไปร่วมกับทางมหาลัย ยู จี เอ็ม เพื่อสัมมนา เจ ไอ ซี นะคะ ค่ะ ความประทับใจที่ได้นะคะ ในเรื่องในเรื่องของความพร้อมที่นู่นนะคะ ก็คือไม่ว่าจะเป็นเด็กทางนู้น เรื่องความพร้อมด้านภาษา เรื่องการทำกิจกรรม การการทำสัมมนาร่วมกันทุกอย่างนะคะ ทางเขาพร้อมมาก พร้อมเพรียงมาก ในเรื่องที่ว่าว่าทางตัวเขาอาจจะคิดว่าเขาพลาดในสิ่งจุดๆนั้น พลาดในบางเรื่องของเขา แต่สำหรับเราเป็นคนที่ไปผู้เยี่ยมเยียนบ้านเขา ก็เลยมองว่าทางเขาไม่ผิดพลาดอะไรเลย ซึ่งเรามาเปรียบเทียบกับของไทยว่า เวลาที่ไทยทำการสัมมนาหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ก็คือไม่มีความพร้อม อาจจะมีบ้าง แต่คือยังไม่เท่า ยังไม่เทียบเท่ากับทางทางบ้านเขานะคะ ในเรื่องของการความตรงต่อเวลาที่นู่นสำคัญมาก เพราะว่าถ้าเทียบกับที่ไทยแล้วก็จะเลทกันจะในเรื่องจะเอ่อจะมาไม่ตรงตามเวลาบ้างอะไรบ้างนี้นะคะ ก็อาจจะแบบอาจจะเก็บมาแล้วก็มาเป็นมาแก้ไขมาแก้ไขกับตัวเรา แล้วก็รวมถึงเพื่อนถ้ามีโอกาสจะจะบอกเพื่อนจะอธิบายให้เพื่อนฟังว่าทำไมที่ประเทศเขานะ อาจจะมองว่าดูเหมือนด้อย แต่ซึ่งแล้วไม่ด้อยเลยในเรื่องของก่อนภาษาในการเรียนของเขาเรื่องอะไรแล้วทุกเรื่องของเขาจะเป็นเรื่องที่ก้าวนำก้าวล้ำมากกว่าประเทศบ้านเรานะคะ แล้วก็การทำกิจกรรมใน Jogja Amazing ก็คือการร่วมกับ World Rally กับเขานะคะ ไปตามหาสิ่งของสำคัญในในไปในเมืองต่างๆ ไปหาเสื้อผ้าบาติก ซื้อของของขนมเป็นขนมของขึ้นชื่อของทางทางจอกจ้า ก็สนุกมากในวันนั้น ถึงแม้ว่ากลุ่มที่ไปอยู่ด้วยอาจจะพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้ แต่เขาก็คอยถามเราตลอดเวลาคอยที่จะใช้ภาษากับเราให้ได้มากที่สุด เพราะว่าตัวเราเองก็ไม่ได้ในภาษาอินโดบ้านเขา แต่เราก็พยายามที่จะถาม แล้วก็พยายามร่วมทำกิจกรรมของเขาต่างๆ เพื่อที่จะได้ดูมีส่วนร่วม เพราะอย่างหนึ่งคือเราไปในตัวแทนของผู้นำ พวกเขาก็เป็นตัวแทนของผู้นำเหมือนกัน ถึงแม้เขาจะไม่ได้ภาษาจะพูดภาษาอังกฤษไม่ได้บ้าง ก็ก็ไม่เสียดายที่ที่ว่าเราได้อยู่กับกลุ่มที่เขาไม่สามารถพูดกับเราได้ แต่ก็เราจะต้องเป็นคนที่ คอยเข้าไปเดินหาเขา คอยไปถามเขา คอยทุกอย่างสารพัดเพื่อที่เก็บเกี่ยวประสบการณ์และความรู้ของเราเอง เพื่อที่กลับมาใช้ในประเทศไทย กลับมาใช้ในการเรียนของเรา ค่ะฝากถึงน้องๆนะคะที่กำลังศึกษาอยู่ ก็อยากให้กล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์คอยยื่นข้อเสนอให้ หรืออะไรก็แต่ ถ้าน้องไม่มั่นใจในเรื่องของภาษา น้องตอบตกลงเลยค่ะ พี่พี่คิดว่าคนที่อย่างเพื่อนพี่ไปก็ไม่ได้หมายความว่าได้ในเรื่องภาษามากนัก แต่คือเราไปแล้วเราไม่ได้ทิ้งกัน คือเราไปเราไปเป็นเพื่อน เราไปแบบพี่น้อง คือเราคอยช่วยเหลือกันทุกอย่างในเรื่องของการใช้ชีวิต การถาม การอะไรทุกอย่าง เพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าหนูพูดไม่ได้ ผมพูดไม่ได้ ผมไม่กล้าไป ขอให้น้องแค่กล้าค่ะ แล้วก็แล้วก็กล้าที่จะแบบใช้ออกไปเลยจะผิดถูกก็ช่างมัน แต่ขอให้เราได้ได้แสดงความคิดเห็น ได้ใช้ในการใช้ภาษาที่เราเรียนมาได้พูดออกไป บ้านเขาก็ไม่ได้หมายความว่ามีคนที่พูดได้ทั้งหมด อย่างที่เจอตัวพี่เองก็คือไปอยู่ในกลุ่มนั้นแล้ว ก็คือบางคนก็พูดไม่ได้ ก็คือแค่กล้าแค่นั้นเอง ไม่ได้ถาม ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะมองเราไอ้นั่นไหม คืออย่าไปแคร์ค่ะ เพราะว่าเขาก็ไม่รู้จักเรา เราไม่รู้จักเขา เรารู้จักแค่เฉพาะแค่ร่วมกิจกรรมเท่านั้น เขาไม่มาอะไรกับเรามากมาย
สวัสดีค่ะ นางสาวชินาภาแสงทองกิติโชคค่ะ มาจากวิทยาลัยการแพทย์แผนไทยค่ะ ในการเข้าร่วมการประชุม Jogja International Conference ในครั้งนี้นะคะ ก็ทำให้เรามีทำให้ดิฉันมีความรู้สึกว่าเป็นความประทับใจอย่างมาก เพราะว่าหนึ่งเพราะว่าดิฉันไม่เคยได้ไปต่างประเทศเลย และอันนี้ทางมหาลัยได้ให้โอกาสในการที่จะได้ไปต่างประเทศ ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของดิฉันที่ได้ไปในครั้งนี้นะคะ และเป็นครั้งแรกที่ได้ไปอินโดนีเซีย อินโดนีเซียก็เป็นประเทศที่ใหญ่นะคะ แล้วก็ประชากรก็เยอะมากพอสมควร แต่เพื่อนๆที่ไปให้การต้อนรับในครั้งนี้ ดิฉันประทับใจมากค่ะ เพราะว่าเขาได้ต้อนรับด้วยการอบอุ่นมาก เพราะว่าเป็นกันเองมาก แล้วเป็นหนึ่งในในมิตรภาพครั้งแรกที่เราได้เจอกันนะคะ ค่ะ แล้วก็การเดินทางก็สะดวกสบายดีค่ะ อาจจะมีปัญหาติดขัดบ้างเล็กน้อย แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีค่ะ เพราะว่าเราไม่คุ้นเคยกับที่นั่น เราอาจจะแบบว่าเราอาจจะไม่คุ้นในสถานที่ณจุดๆนั้น แต่ก็สามารถสะดวกสบายดีค่ะ แล้วก็ในการประชุมในครั้งนี้ เราก็จะได้ความรู้ความแปลกใหม่ในเรื่องของอาเซียน ทำให้เราได้รับประสบการณ์ในเรื่องอาเซียนว่าเราถ้าเกิดสมมติว่าอาเซียนเปิดแล้วเราจะควรทำตัวอย่างไรดี ภาษาอังกฤษก็มีความจำเป็นสำหรับการเปิดอาเซียนมากค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ภาษาอังกฤษเราก็จะไม่รู้ในสิ่งที่เขาต้องการ และเราก็ไม่และเราที่เราต้องการเราก็อาจจะไม่ได้เหมือนกันค่ะ เพราะว่าภาษาอังกฤษมีความจำเป็นมากค่ะ แล้วส่วนในของ Catering Night นะคะ Catering Night ก็เป็นการเหมือน gala dinner นะคะ ก็สนุกดีค่ะ เพราะว่าเราจะได้ meeting กับเพื่อนๆเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะกลับไทยนะคะ มีการโชว์ของ Javanese Dance แล้วก็เป็นการโชว์พื้นเมืองของเขา ซึ่งจะเป็นดนตรีหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่จะทำให้เราอะได้ถ่ายทอดวัฒนธรรมของเขาเพื่อจะให้เราได้รับรู้นะคะ แล้วก็มีความสนุกสนานแล้วก็มีคือได้ส่วนในส่วนของเราทางทีมของเราคือจะมีตัวแทนที่จะได้รับรางวัลด้วยนะคะ ก็เป็นความภาคภูมิใจของทีมเหมือนกันค่ะ <laughs> ค่ะ แล้วก็ในครั้งนี้ที่ได้ไปก็ขอบคุณมากจริงๆค่ะ ขอบคุณทางมหาลัยที่ให้โอกาส พวกเราทั้งหกคนได้ไปที่นี่ค่ะ ก็ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวนาถอนงศรีนาคนะคะ จากคณะเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะคะการได้เข้าร่วมไปฟังสัมมนาการประชุม International Conference ปี สองพันสิบสี่ นี้นะคะ ก็คือดิฉันได้รับโอกาสจากทางมหาวิทยาลัยนะคะ ให้ได้เข้าร่วมกับเป็นหนึ่งใน หก คนที่ได้ไปนะคะ ความรู้สึกที่ได้ไปอินโดนีเซียครั้งนี้นะคะ ก็ดิฉันรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจแล้วก็ประทับใจมาก เพราะว่าถือเป็นครั้งแรกที่ดิฉันได้ไปต่างประเทศ ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีค่ะ แล้วก็ที่ไปอินโดนีเซียครั้งนี้นะคะ ก็รู้สึกสิ่งที่ประทับใจอันดับแรกก็คือความมีระเบียบวินัยของคนอินโดนะคะ คือเขาจะมีความเป็นระเบียบวินัยแล้วก็ตรงต่อต่อเวลามาก รักษากฎที่ทางประเทศเขาได้ตั้งขึ้นนะคะ กฎของมหาวิทยาลัยสำหรับนักศึกษาอะไรพวกนี้ค่ะ แล้วก็นักศึกษาที่นู่นนะคะ ที่คอย take care ที่คอยดูแลพวกเรานะคะ ก็ดูแลดีมาก friendly มาก ถึงแม้ว่าแต่ละคนจะมีภาษาอังกฤษที่ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ แต่ว่าก็รู้สึกว่าพวกเขาก็พยายามที่จะสื่อสารกับเรา เราถึงแม้ว่าเราจะพูดไม่รู้เรื่องบางในบางครั้งนะคะ แต่เขาก็พยายามจะเข้าใจว่าเราต้องการจะสื่อสารอะไร ต้องอยากได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ดิฉันรู้สึกว่าไปแล้วแล้วเหมือนว่าเหมือนอยู่ประเทศไทยก็คือสิ่งแวดล้อมต่างๆที่อยู่ที่อินโดนีเซียนะคะ ก็จะมีหลายๆอย่างที่คล้ายกับประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นพวกอากาศต้นไม้หรือว่าของอาหารอะไรพวกนี้ค่ะ ของใช้ส่วนตัวอะไรพวกนี้ก็จะคล้ายๆกับบ้านเรา แล้วก็เด็กอินโดนีเซียนะคะที่เข้ามาคุยที่เข้ามาถามนะคะ เขาก็จะสนใจเกี่ยวกับเรื่องภาษาการศึกษาแล้วก็ ส่วนใหญ่จะรู้จักประเทศไทยผ่านทางสื่อโซเชียลแล้วก็หนังพวกนี้ค่ะ พวกดาราหนังจากประเทศไทยก็จะมีเข้ามาถามกันเยอะ อันนี้ก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็เขาก็ชมมาว่าหนังประเทศเรา มีเนื้อเรื่องที่แข็งแรง ดาราแสดงดีอะไรพวกนี้ก็ทำให้เรารู้สึกประทับใจแล้วก็ดีใจไปด้วยนะคะ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากไว้สำหรับใครนะคะ ที่อยากจะมีประสบการณ์ดีๆแบบพวกเราแบบนี้นะคะ ก็สามารถที่จะ ติดต่อสอบถามมาทางกองพัฒนานักศึกษาของมหาวิทยาลัยได้ แล้วก็ฝ่ายวิเทศสัมพันธ์ได้นะคะ เผื่อที่เราจะได้ไปแลกเปลี่ยนความคิด แล้วก็ไปหาประสบการณ์ใหม่ๆมาให้ตัวเองนะคะ สุดท้ายนะคะดิฉันก็ขอขอบคุณทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะคะ ที่ได้ให้โอกาสพวกเราได้ไปหาประสบการณ์ชีวิตที่ดี แล้วก็ หวังไว้ว่าอนาคตก็จะมีโครงการแบบนี้อีกมาเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายกีรติ กีรติโอภาสวัสดิ์นะครับ จากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีครับ มีความประทับใจในตัวบุคคลในตัวนักศึกษาของอินโดนีเซียนะครับ ก็เขามีความแบบ เอออยากจะรู้จักเราอยากอยากคุยกับเราอยากทักทายเรา เขาดูเป็นคนที่ take care ดีมากและสนใจเรา บ้านเมืองเขาก็สะอาดครับ แล้วก็มีวินัยในการ ใช้ยานพาหนะอย่างเช่นมอไซค์ครับเขาไม่ซ้อนสามใส่หมวกกันน็อกทุกคน แม้แต่เด็กก็ยังใส่เลยครับ สำหรับเออรางวัลที่ผมได้มานะครับ เป็น Popular จากของนักศึกษาเขาเขาให้ผมมาผมก็ไม่น่าเชื่อว่าผมจะได้ ผมยังงงๆอยู่ตอนที่ขึ้นไปเวที แต่ผมก็มีความดีใจมากก็ เงินส่วนหนึ่งก็ไปเลี้ยงเพื่อนๆ พี่ๆครับที่ไปด้วยกันมาครับผมตอนนั้นก็เอาไปใช้เองนะครับ ก็มีความรู้สึกดีใจมากแล้วก็ ขอบคุณมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีครับที่ให้โอกาสผมไป ครับผมขอบคุณทางคณะแล้วก็ขอบคุณครูอาจารย์แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆด้วยครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อสุพิชารัตนคงสวัสดิ์นะคะ เป็น มาจากคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะ ความประทับใจที่ไปอินโดนีเซียครั้งนี้คือ ความเป็นระเบียบเรียบร้อยของ ประชากรที่อยู่ที่นู่นของเขา แล้วก็ความมีน้ำใจ การ การ take care คนต่างบ้านต่างเมือง คือเขาเป็นเจ้าบ้านที่ดีมาก คอยดูแลทุกอย่างมารับมาส่งหรือแม้กระทั่งเล็กๆน้อยๆ อย่างเช่น ส่วนตัวเป็นคนไม่กินเนื้อ เขาก็ยังสามารถจำได้ว่า เฮ้ย คนไทยกลุ่มนี้นะ กินเนื้อไม่ได้ ก็แนะนำเลยว่าตรงนี้เป็นตรงนี้ไม่มีเนื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ สิ่งที่เห็นชัดๆเลยคือเขามีภาวะผู้นำสูงสูงมากถึงมากที่สุด เป็นเด็กราวๆสิบหกถึงสิบเก้าอายุนะคะแต่ว่าเป็นมีความเป็นระเบียบ มีภาวะผู้นำ มีการ active ในเรื่องต่างๆ เช่นการติดต่อกับชาวต่างชาติของเขา เขาจะเขาเรียกว่าไงเขาจะพยายามคุยถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ทุก เขาไม่ได้ภาษา แต่เขาก็พยายามพูดคุยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอขอบคุณมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีที่เปิดโอกาสให้มีประสบการณ์ดีๆ เข้ามาแบบนี้ ขอให้มีกิจกรรมอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆในทุกๆปี ขอบคุณค่ะ